ทุกครั้งที่คุณให้เงินกับเด็กขอทาน คุณคงคิดว่า เด็กจะได้ออกจากข้างถนน และได้ไปโรงเรียน ได้กินอิ่ม ได้วิ่งเล่นกับเพื่อน ได้มีรอยยิ้ม และใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ แต่ความจริงแล้ว เด็กจะต้องขอทานแบบนี้ตลอดไป และยิ่งทำให้เด็กขอทาน มีจำนวนเพิ่มขึ้นอีกด้วย มาร่วมกันหยุดทำบุญบนธุรกิจบาป พบเด็กขอทาน แจ้งเบาะแสได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคม โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์